โอมือโชเปอร์สวัสดีครับวันนี้อยู่บ้านพี่สาวบอกว่าอยากกินข้าวต้มมัดก็เลยชวนกันทำกิน
วัน
ออกมาไม่รู้ว่าจะน่ากินและอร่อยเหมือนที่คิดไว้ไหมมาดูกันครับ อย่างแรกเราก็จะมาแบ่งหน้าที่กันทำงาน คุณน้าก็จะทำหน้าที่แกะถั่วดินเพราะเราจะใส่ในข้าวต้มมัดของเราด้วยนะครับ ส่วนข้าวเหนียวนี้เราแช่ทิ้งไว้ประมาณสามชั่วโมงแล้วนะครับ ก่อนที่จะเอาไปห่อเราต้องมาผสมกะทิของเราก่อนนะครับทุกคน ส่วนผสมผมใช้แค่เกลือกับน้ำตาล ตอนใส่เกลือไม่ได้ถ่ายไว้ต้องขอโทษด้วยนะ ส่วนน้ำตาลเราใส่ไม่เยอะเพราะว่าไม่ชอบกินหวานมากนะครับคนไปเรื่อยๆจนละลายได้ที่เราก็มาเทบนข้าวเหนียวแบบนี้ แล้วก็ทิ้งไว้จนกว่าข้าวเหนียวและกะทิจะเข้ากันครับ มาต่อกันที่เมนูของเราเวลานี้พี่สาวกำลังปอกเปลือกมันม่วงอยู่ สีสันคือน่ากินมากๆ ปอกเปลือกเสร็จแล้วเราก็มาทำกันซอยเป็นชิ้นๆจะเอาไปใส่เป็นไส้ข้างในของข้าวต้มมัดเราครับ ตอนนี้วัตถุดิบของเราก็พร้อมหมดแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือมาเตรียมหม้อนึ่งเพื่อที่จะเอาไปตั้งหม้อกันต่อนะครับ ต้มไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำจะเดือดระหว่างนี้เราก็จะมาห่อข้าวต้มมัดของเราครับ วันนี้เราช่วยกันห่อหลายคนแต่อยากจะบอกว่าเป็นครั้งแรกของทุกคนเลยนะครับที่ได้ทำเมนูข้าวต้มมัด แต่ก็ตั้งใจห่อกันมากๆ ช่วงแรกที่ห่อรู้สึกว่าตัวเองก็เก่งมากๆเหมือนกันแน่เนี่ยแต่พอห่อไปสักพักหนึ่งข้าวต้มมัดที่ตั้งใจห่อตอนนี้เหมือนเขาห่อแหนมากกว่าทุกคนว่าไหมครับ
แต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นครั้งแรกก็ให้อภัยกันได้
เอามาใส่ในหม้อนึ่งจนหมดแล้วเราก็ไม่รอช้ามาตั้งหม้อกันเลยครับ
ช่วงระหว่างนี้เราก็ไปทำอย่างอื่นส่วนพี่สาวก็นั่งเฝ้าดูไฟไปเลยครับ
ผ่านไปสองชั่วโมงกว่าคิดว่าน่าจะสุกแล้วก็เลยมาเปิดฝาดูแล้วก็น่ากินเหมือนกันแน่เนี่ยยกลงมาจากเตาเลยครับเพราะว่าตอนนี้ก็คือหิวกันมากๆแล้ว แต่ก็ต้องมาลุ้นเนื้อข้างในนะครับว่าจะหอมน่ากินเหมือนที่คิดไว้หรือเปล่าแกะออกมาแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน
รู้สึกว่าจะสุกยังไม่ดีมาก
สำหรับรอบนี้หน้าตายังไม่ให้ผ่าน
ส่วนเรื่องรสชาติพอได้ชิมแล้วก็รู้สึกว่าโอเคอยู่นะครับ
แต่ก็ยังไม่ดีเท่าที่คิดไว้เดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาขอแก้ตัวใหม่นะครับ